บอกว่า ถ้าคนหนึ่งคนใดไม่เชื่อฟังผู้เผยพระวจนะนั้นเขาจะต้องถูกตัดขาด ให้พินาศจากชนชาติของพระเจ้า ดังนั้น การที่คนอิสราเอลไม่ได้เชื่อฟังคำของผู้เผยพระวจนะของพระเจ้านั้นโทษไม่ค่อยร้ายแรงเท่าไหร่แต่ว่าการที่ไม่เชื่อฟัง ผู้เผยพระวจนะ ที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้เหมือนกับโมเสสนั้น บอกว่าจะต้องถูกตัดขาด หมายความว่าจะพินาศนั่นเอง เพราะนั้น เมื่อเรา อ่านลูกาบทที่สี่ข้อ สิบหกถึงสามสิบ ก็จะเห็น หน้าที่ของผู้เผยพระวจนะที่พระเยซูได้กระทำครั้งแรกนะครับในขณะที่พระองค์ได้เสด็จไปที่ นาซาเรตบ้านเกิดเมืองนอนของพระองค์เมื่อพระองค์ได้ทรงทำการเผยพระวจนะครั้งแรกที่นั่นพระองค์เผยว่า สิ่งที่พระคัมภีร์กล่าวถึง ในอดีต โดยเฉพาะอิสยาห์ได้กล่าวถึงและคนอื่นๆได้กล่าวถึงนั้น สำเร็จแล้วในตัวเรา สำเร็จแล้วในตัวเรา นั้นเป็นการเปิดเผย ถึงคำเผยพระวจนะที่ ผู้เผยพระวจนะใดๆได้กล่าวไว้ใน อดีต เพราะฉะนั้น การที่พระเยซูทรงทำหน้าที่ในโลกนี้พระองค์ได้กระทำหน้าที่หนึ่งกษัตริย์พระองค์เป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในการจัดการต่างๆใดๆทั้งสิ้นพระองค์ทรงมีอำนาจเหนือผู้ใดแม้ว่าคนทั้งหลายจะไม่ยอมรับพระองค์แต่พระองค์ก็ดำรงสถานะนั้น พระองค์ทรงเป็นผู้เผยพระวจนะพระองค์ทรงเป็น ปุโรหิตมหาปุโรหิตพระองค์ทรงทำสามอย่างนี้มหาปุโรหิตคืออะไรคือผู้ที่ ทำหน้าที่ อ้อนวอนต่อพระเจ้าขอพระเจ้าได้ทรงโปรด ชำระบาปผิดของมนุษย์โดยการถวายเครื่องบูชา ทำหน้าที่ถวายเครื่องบูชาและเครื่องบูชาที่สำคัญที่สุดที่พระเยซูทรงกระทำนั่นก็คือ การที่พระองค์เอาชีวิตของพระองค์เองมาเป็นเครื่องบูชา แทนการถวาย ลูกแกะ ลูกแพะหรือ ของถวายใดๆที่ผ่านมาที่เป็นการ ถวายเพื่อการยกโทษบาปแต่พระองค์ได้ทรงกระทำหน้าที่โดยเอาพระชนชีพของพระองค์เองมาเป็นเครื่องถวายบูชาไถ่บาป ดังนั้นนะครับ นั่นเป็นสมัยของพระเยซูและสมัยปัจจุบันนี้พระองค์ได้ทรงทำอะไรพระองค์ได้ทรงมอบสิทธิอำนาจนั้นให้แก่